มงคล สามสิบแปด ประการ ประมาณ สิบสอง ปีก่อนพุทธกาล ประชาชนต่างตื่นตัวว่า อะไรคือเหตุที่ทำให้ชีวิตเป็นมงคล บางก็ว่าการมีสิ่งของเช่นต้นไม้ สัตว์ หรือว่ารูปเคารพต่างๆ จะทำให้ชีวิตเป็นมงคล เรื่องราวการอภิปรายเรื่องมงคลก็ไปถึงภูมิเทวา คือเทวดาในระดับพื้นดิน เทวดาก็สนทนากันว่า อะไรคือมงคล ประเด็นนี้ก็ลุกลามไปถึงอากาศเทวา ไปถึงสวรรค์ชั้นต่างๆ จนถึงพรหมโลก ชั้นสุทาวาส ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์ที่บรรลุธรรมเป็นพระอนาคามีแล้ว มีความเข้าใจในเรื่องมงคลชีวิตเป็นอย่างดี แต่ไม่สามารถอธิบายได้ จึงได้ประกาศให้เทวดาทราบว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเสด็จลงมาตรัสรู้ธรรมในอีกสิบสองปี ให้ไปถามพระพุทธองค์ในตอนนั้น เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว คืนหนึ่ง ขณะที่ประทับอยู่ณเชตุวันมหาวิหาร ใกล้เมืองสาวัตถี ท้าวสักกเทวราชได้นำหมู่เทวดาเข้าเฝ้า และบัญชาให้เทพบุตรองค์หนึ่ง ทูลถามพระองค์ว่า อะไรคือมงคลของชีวิต พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงแสดงหลักมงคลซึ่งมีทั้งหมด สามสิบแปด ประการ หนึ่ง ไม่คบคนพาล สอง คบบัณฑิต สาม บูชาบุคคลที่ควรบูชา สี่ อยู่ในถิ่นที่เหมาะสม ห้า มีบุญวาสนามาก่อน หก ตั้งตนชอบ เจ็ด เป็นพหูสูต แปด มีศิลปะ เก้า มีวินัยที่ดี สิบ มีวาจาอันเป็นสุภาษิต สิบเอ็ด ดูแลบำรุงบิดามารดา สิบสอง ดูแลสงเคราะห์บุตร สิบสาม ดูแลสงเคราะห์ภรรยาสามี สิบสี่ ทำการงานไม่ให้คั่งค้าง สิบห้า ให้ทาน สิบหก ปฏิบัติธรรม สิบเจ็ด ช่วยเหลือสงเคราะห์ญาติพี่น้อง สิบแปด ทำงานที่ไม่มีโทษ สิบเก้า ละเว้นการทำบาป ยี่สิบ สำรวมจากการดื่มน้ำเมา ยี่สิบเอ็ด ไม่ดำรงตนอยู่ในความประมาท ยี่สิบส อง มีความเคารพในบุคคลที่ควรเคารพ ยี่สิบสาม มีความถ่อมตน ยี่สิบสี่ มีความสันโดษ ยี่สิบห้า มีความกตัญญู ยี่สิบหก ฟังธรรมตามกาล ยี่สิบเจ็ด มีความอดทน ยี่สิบแปด เป็นผู้ว่าง่าย ยี่สิบเก้า ได้เห็นสมณะ สามสิบ สนทนาธรรมตามกาล สามสิบเอ็ด บำเพ็ญตบะ สามสิบสอง ประพฤติพรหมจรรย์ สามสิบสาม เห็นอริยสัจ สามสิบสี่ ทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน สามสิบห้า มีจิตไม่หวั่นไหวในทางโลกธรรม สามสิบหก มีจิตไม่เศร้าโศก สามสิบเจ็ด มีจิตปราศจากธุลี สามสิบแปด มีจิตเกษม เขมัง เกษมหมายถึงมีความสุข สบาย หรือสภาพที่มีจิตใจที่เป็นสุข มีจิตเกษมก็คือว่า มีจิตที่เป็นสุขในที่นี้ หมายถึง การละแล้วซึ่งกิเลส ที่ท่านว่าไว้ว่า เป็นเครื่องผูกอยู่สี่ประการคือ หนึ่ง การละกามโยคะ คือการละความยินดีในวัตถุ สอง การละภวโยคะ คือการละความยินดีในภพ สาม การละทิฏฐิโยคะ คือการละความยินดีในความเห็นผิดเป็นชอบ สี่ การละอวิชชาโยคะ คือการละความยินดีในอวิชชาทั้งหลาย ความไม่รู้ทั้งหลาย ดังผู้ที่ถูกตีตรวนคุมขังอยู่ เมื่อได้รับอิสรภาพหลุดพ้นจากเครื่องพันธนาการ ย่อมมีอิสระเสรี มีความสุขกายสบายใจฉันใด ผู้ที่ทำพระนิพพานให้แจ้งแล้ว หลุดพ้นจากกิเลสเครื่องร้อยรัดทั้งหลาย ก็ย่อมมีจิตเกษมฉันนั้น